หลังจากที่ผมได้ลงคลิป Base War ไปรอบก่อน ก็มีแบบเด็กน้อยหลายคนได้เข้าไปลองเล่นในเซิร์ฟเวอร์ และได้มาบอกผมว่าเซิร์ฟเวอร์ผมนั้นไอเทมมันไม่สมดุลครับ ไม่สมดุล สมดุลคืออะไร สมดุลแบบไหน สมดุลแบบอืมหยินและหยางหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ แต่เท่าที่ผมดูมาเด็กน้อยอ่ะมันจะพูดประมาณนี้เว้ย พี่เวฟแฮะพี่เวฟแฮะทำไมธนู fireball ในเซิร์ฟพี่อะมันโกงจังเลยครับ แถมเหล็กกับทองก็ drop เยอะจนแบบมันไม่มีความสมดุลเลยครับพี่ คือแบบเซิร์ฟพี่มันไม่มีความสมดุลเลยอะหลังจากที่ผมได้คอมเมนต์ของเด็กน้อยมาทั้งหมดนะครับ มันก็ทำให้ผมรู้สึกงงงวยมากว่ามันไม่สมดุลยังไงวะ เพราะว่าในเกม Base War เนี่ยทุกสีเนี่ยก็ drop ไอเทมเหมือนกันจำนวนก็เท่ากันไม่ว่าจะเป็นทองหรือเหล็ก ทุกสีก็ drop เท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นธนูหรือ fireball มันก็มีให้แลกเหมือนกันทุกสี มันเลยทำให้ผมงงว่า มันไม่สมดุลยังไงวะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูสถานการณ์จริงดูว่ามันเป็นยังไงไว้ทุกคน เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ของเรากันกับน้องมูสนะครับผม ซึ่งเป็นเด็กขี้กระปัวคนหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์ของเรานั่นเองอ่ามด
อะไรพี่
ไอเหล็กมึงอะ drop ทีละเท่าไหร่ มึงเดินมึงเดินยืนไปดูดิ
สาม
สามเหรอ เอาก็เท่ากูนี่ มันมันไม่สมดุลยังไงวะน้อง มันก็เท่ากันนี่
ก็ก็พี่อะไร
มัน
เสียเปล่า
มันมึงได้เท่ากูไหมสามอันทีละสามอัน
เท่าพี่เท่าเท่า
เออ เท่าถูกป่ะ แล้วแล้วแล้วของมึงมันสามารถแลกธนูได้ไหมน้อง
ได้พี่
เออ เอาแลกธนูก็แลกได้ แล้วทำไมคนเขาบอกว่ามันไม่สมดุลวะน้อง
ไม่รู้สิพี่มันธนูโคงไปมั้ง
<laughs> ธนูมันโกง ใช่เหรอธนูมันโกงเหรอ แล้วแล้วมึงใช้ได้ปะ
ใช้ได้
เออ แล้วทำไมมึงไม่ใช้ธนูอะ
เออวะเนาะ
เออ ถูกป่ะ เออไฟ
ดูพี่
fireball เขาบอกว่า fireball โกงอ่ะ มึงว่า fireball โกงไหม
มันมันก็ใช้ได้เหมือนกันอ่ะ
อ่าแล้วมึงใช้ได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
เออทำไมมันมีชอบมีคอมเมนต์มาบอกว่าเอ๊ะทำไม fireball มันโกงจังเลยครับ นี่ฮะทุกคนเราจะเอา fireball มาแล้วก็อ่าเดี๋ยวกูไปบ้านมึงนะมุดเดี๋ยวพี่ไปโชว์ไอ้น้องเดี๋ยวพี่ไปโชว์ แล้วก็อ่าไอเทมนี้ไอไอเทมกันตกของมึงมีให้แลกไหม
มี
อ่ะมันก็มีทุกสีเลยครับทุกคน แล้วมันจะไม่สมดุลยังไงอ่ะเอ่อน้องมูสฮะน้องมูสคิดเห็นยังไงกับคนที่บอกว่า ช่วยปรับอันนู้นช่วยปรับอันนี้หน่อย ผมใช้ธนูไม่เก่ง ผมใช้ขวานไม่เก่ง คิดว่าไง
ได้เซิร์ฟอื่น
<laughs> คือเนี่ยเนี่ยมึงดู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 
พี่คิวไม่ใช้ได้คนเดียว
เออใช่ป่ะเนี่ยอุ้ยเอานี่มึงก็ใช้บอลไฟได้เหมือนกันนี่ เฮ้ยทุกคนดูดิโคตรขี้โกงเลยมาโดดสูง หลายคนเนี่ยมาบอกว่าใช้ธนูแล้วขี้โกงมากครับแต่ทุกสีสามารถแลกธนูได้หลายคนบอกว่าใช้ fireball โกงมากแต่ทุกสีสามารถซื้อ fireball ได้ ไอเทมกันตกทุกคนบอกว่าโกงมากแต่ทุกสีก็สามารถซื้อได้เหมือนกัน เหล็กหรือทองที่คุณบอกว่ามัน drop เยอะแต่ทุกสีมันก็ drop เท่ากันหมดแล้วมันไม่สมดุลยังไงวะน้องคือไงเซิร์ฟเราจะต้องทำแบบเติมเฮ้ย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 นี่โปรเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่โปรเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยขี้โกงเฮ้ยดูดิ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 กูทับแบนเลย แบนไอ้คลิกขวาคลิกขวาเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับอะไรครับ อุ้ยโง่โง่เรียกทุกคนคือผมไม่เข้าใจว่าหลายคนชอบบอกว่าเซิร์ฟเวอร์เรามันไม่มีสมดุลผมก็เลยงงว่ามันไม่สมดุลยังไงวะช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยละกันเนี่ยทั้งทั้งที่ ทุกๆสีทุกๆไอเทมมัน drop เท่ากันหมดเลยหรือเป็นเพราะว่าคุณใช้อาวุธในเกม Minecraft ได้ไม่หลากหลายเองหรือเปล่าอ่าใช่อาวุธเวลาเราจะเล่น Bed Wars นี่เราต้องใช้เป็นหมดไหมน้อง
ก็ใช่พี่
มึงมึงใช้ fireball เป็นไหม
เป็น
มึงใช้ธนูเป็นไหม
เป็น
มึงใช้ขวานเป็นไหม
เป็น
ไอ้เหี้ยมึงดูดิเด็กสิบสามยังใช้เป็นน่ะดูดิ เอามึงจะเอาเหรอน้องมึงจะเอาเหรอแป๊บนึงขอแลกของก่อนเอ้ยไอ้นี่หลอยกู อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาว่าอะไรนะเขาว่าขวานโกงใช่ป่ะ
โอ้ผมต่อให้เลยพี่เอาขวานไปเลยเอาดาบพอ
เยเลอเขาบอกว่าขวาน damage แรงแล้วโกงอ่ะ
ขอขอขอดาบเด็กขอดาบเด็ก
เอาอ๋อให้ให้ให้เอามึงมึงกินแอปมึงกินแอปเปิลทองกินแอปเปิลทองปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาดิน้องมาดิน้องมึงจะสู้ขวานกูโกงอย่างกูได้ยังไง เป็นไงขวานโกงว่าขวานโกงว่า
อุ้ยใช้ขวานด้วย
<laughs> ไม่มึงตอบกูก่อนขวานโกงไหม
โกงพี่
แล้วทำไมมึงไม่ใช้อ่ะก็นั่นแหละครับทุกคนสำหรับผมแล้วผมคิดว่าเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยมันไม่โกงเลยแล้วก็สมดุลเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ดีอยู่แล้วนะเพราะทุกทีมทุกสีก็มีของเหมือนเหมือนกันหมดครับแต่ถ้าเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยมันมีแบบเติมเอาธนูบวก หนึ่งพัน ตอนเข้าเกมอันเนี้ยผมเรียกว่ามันโกงแล้วก็ไม่มีสมดุลและคุณคิดเห็นยังไงกับวิดีโอนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวจะเข้ามาอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยรับฟังตลอดเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะไปฝึกใช้เยอะๆในน้องก็จะว่าไอ้น้อง อ่อนแอ